นี่คือมีดที่เกิดมาเพื่อแล่เนื้อโดยเฉพาะทุกคน MASAHIRO เป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
Knife Story วันนี้นะครับ เราจะมาพูดเกี่ยวกับมีดที่สำหรับใช้เป็น butchering ก็คือใช้กับเนื้อนะครับของยี่ห้อที่พยายามโฟกัสกับมีดเนื้ออย่างเดียวก็คือ MASAHIRO ครับ จะสังเกต MASAHIRO เนี่ยด้ามของเขาจะเป็นด้ามที่จับง่ายไม่ลื่น อันนี้ก็คือมีดยาวหั่นเนื้อปาดเนื้อหั่นเป็นชิ้นนะครับ อันนี้ก็ด้วยนะครับทรงแปลกนิดนึงนะเหมือนโจรสลัดแต่ว่าก็ใช้ดีนะครับ อันนี้คมเดียวนะ อันนี้มีดอันนี้ skinning แล่หนังปลายเชิดหน่อยจะได้เฉือนเฉือนง่ายๆ อันนี้เป็นพวก boning ที่เป็นสำหรับไก่
เลาะกระดูก
นี่นะครับ อันนี้ก็ boning เพรียวหน่อยสำหรับเนื้อก็ได้นะ ราคาก็ 2,000 3,000 อันนี้ก็ 4,000 เล่มใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ ใช้ง่ายสำหรับใครที่เปิดร้านอาหาร หรือว่าเป็นโรงแรมไม่อยากจะ maintenance ด้ามเยอะก็ตัวนี้เลย คือโรงงานเนี่ยปกติก็ทำมีดทั่วไป แต่ว่าคราวเนี้ยเขามี request ของลูกค้าที่แบบว่าอยากจะทำมีดที่มันเป็นเหมือนทรงยุโรปแต่คุณภาพอยากให้เป็นแบบญี่ปุ่นคราวเนี้ยเขาก็คิดมาว่าเออมีด boning ของยุโรปเป็นอย่างนี้นะฉันก็มีแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเวลาตัดไก่ตัดอะไรพวกเนี้ยเขาก็มีการตัดที่แตกต่าง ชิ้นส่วนก็แตกต่าง เพราะฉะนั้นก็เลยเอามีดที่มันเคยเป็นทรงญี่ปุ่นนะแล้วก็มาทำเป็นด้ามแบบยุโรปด้วยไอ้พวกนี้เป็น semi stainless นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสขึ้นสนิมก็มีแต่ว่าน้อย ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวัง แต่ว่าเรื่องความคมหรือความทนของคมเนี่ยมีเยอะแน่นอนนะครับอย่างนี้ ครับ